ร้องรุมรุมเรา บ้านเมืองเราเกิดอันตราย
ได้เวลาบรรทมแล้วไหมคะ
ต้องไว้ว่า ชะตาชีวิต ใคร คิด ชีวิตเอาไว้ บอกคุณนางณวังใน อย่าให้ใคร มารบกวน
พิชิต เราบุกเข้ามาในตำหนักของราชบุตรอัญเชิญ
อะไรกันแล้วอัญเชิญ
สะดุ้งตื่นเพราะว่ารางวัลมา
โอ้นึกว่าตกใจที่เรามาหา ที่แท้ก็ตาเหลือบไปเห็นรางวัลนี่เอง
พระองค์เข้ามาทำไมเพคะ
ขอบคุณมากและขอความยินดีด้วยนะคะ จ๋า
ยามนี้เราเปล่าเปลี่ยวหัวใจเสียเหลือเกิน ฮะ
หม่อมฉันไหมคะ
พี่ชิ รู้ดีว่าคำสั่งของพี่ ตำหนักส่วนพระองค์ ใครห้ามเข้ามาเด็ดขาดสงสัยจะมีธุระด่วนสำคัญถึงได้เข้ามาถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็รีบพูดแล้วก็ออกไปได้แล้ว
เราอยากจะมาเตือนบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้ทหารที่จงรักภักดีต่อราชบุตรอัญเชิญนั้นมีเพียงเล็กน้อย หนทางรอดของเธอก็คงไม่ยาวไกลนะเพราะฉะนั้นฉันจะขอยื่นข้อเสนอให้เรามาปกครองแผ่นดินนี้ร่วมกัน ฉันเป็นพระมหากษัตริย์เธอเป็นพระมเหสีแล้วครองแผ่นดินนี้ด้วยร่วมกันเถอะ
แค่ความคิดก็ต่ำช้าแล้ว เธอรู้ดีศักดิ์ศรีของเราทั้งสองคนเปรียบเสมือนพี่และน้อง แต่พี่เนี่ย เป็นลูกฝ่ายขวา แต่เจ้าน่ะมันเป็นลูกเมียน้อย จะเป็นชายไปได้ยังไง
อัญเชิญ ขนาดเสด็จพ่อพูดว่าคำว่าลูกเมียน้อย กูยังฆ่ามาแล้ว
ฮะ
นับภาษาอะไรกับคนอย่างมึงวะ
ระวังตัวนะ
คิดมาดูถูกกูอย่างนั้นเหรอในเมื่อกูยื่นข้อเสนอทางเดินสะดวกให้กับมึงมึงไม่ยอมรับเพราะฉะนั้น วันนี้กูจะเอาชีวิตมึงเอง ตายแล้วกันอัญเชิญ
รับรางวัล
รางวัลเหรอไหน เอ้าเฮ้ยโดนเลย